สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเรานะคะ ซึ่งเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะ ซึ่งขยะมีกี่ประเภทนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในวิดีโอนะคะเด็กๆ อยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ วิดีโอเราจะมีความรู้ให้เด็กๆ ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในวิดีโอเลยนะคะ
เด็กๆ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราจะต้องคัดแยกขยะ เดี๋ยววันนี้คุณครูและเด็กๆ จะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าการแยกขยะมีความสำคัญอย่างไร ในปัจจุบันเด็กๆ ก็จะพบเห็นถังขยะที่มีสีสันแตกต่างกันออกไปในสถานที่สาธารณะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะถังแต่ละสีนั้นก็จะแยกประเภทขยะเอาไว้ ในวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่า ถังสีไหนใช้ทิ้งขยะประเภทไหนค่ะ ถังขยะสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ถังขยะนี้จะมีสีเขียว ถังขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เศษเนื้อ เศษใบไม้แห้ง เป็นต้น ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนี้ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้หรือใส่ไปในแปลงผักสวนครัวของเราได้ เมื่อเรากินผัก ผักของเรานั้นก็จะปลอดสารพิษ ไม่เป็นอันตรายค่ะ ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป ถังขยะนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ขยะทั่วไปเป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี ตัวอย่างขยะนะคะ เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร หรือกระดาษชานอ้อยเป็นต้นค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ขยะบางชนิดสามารถไปแปลงเป็นเชื้อเพลิงขยะเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ถังขยะสำหรับขยะรีไซเคิล ถังขยะนี้จะมีสีเหลืองค่ะ ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ เป็นต้นค่ะ การนำขยะมารีไซเคิลนะคะ เป็นวิธีการที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเราจะเหลือขยะจริงๆนั้นน้อยมาก และการรีไซเคิลนะคะ ก็ยังเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับขยะของเรา เด็กๆเห็นรูปไหมคะ รูปแรกเป็นรูปของขาเทียม ขาเทียมนี้ได้ผลิตมาจากขยะที่เป็นอลูมิเนียมค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางขาให้กลับมาใช้ชีวิตได้สะดวกและคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ ภาพที่2นี้เราจะเรียกว่าหลังคารีไซเคิล หลังคานี้ทำมาจากกล่องนม เป็นอย่างไรบ้างคะ กล่องนมของเราก็มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ ถังขยะสำหรับขยะอันตราย ถังขยะนี้จะมีสีแดงค่ะ ขยะอันตรายคือ ขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ หรือกระป๋องสเปรย์ค่ะ ขยะอันตรายเหล่านี้จะมีสารเคมีต่างๆ ฉะนั้นจะต้องกำจัดให้ถูกวิธี เพื่อที่ขยะเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์หรือสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆดูการคัดแยกขยะจบแล้ว เด็กๆก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าถังขยะสีไหน ต้องทิ้งขยะประเภทไหน และที่สำคัญนะคะ ขยะบางชนิดยังสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ ยังสามารถไปเป็นเชื้อเพลิง หรือไปเป็นปุ๋ยหมักได้ เด็กๆเวลาทิ้งขยะก็ต้องแยกขยะให้ดีนะคะ ขยะของเราจะได้ถูกนำไปทำประโยชน์ต่อไปค่ะ และในวันนี้คุณครูมีเกมคัดแยกขยะมาให้เด็กๆฝึกการคัดแยกขยะกันค่ะ เกมนี้ให้เด็กๆสังเกตภาพถังขยะที่คุณครูกำหนดให้ และให้เด็กๆไปดูภาพขยะด้านบน เด็กๆลองดูสิคะว่าขยะชิ้นไหนทิ้งไม่ตรงประเภทถังขยะที่คุณครูกำหนดให้ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมสเปรย์ฆ่าสัตว์นี้ถึงมาทิ้งในขยะทั่วไปไม่ได้ เด็กๆจำได้ไหมคะ ที่คุณครูบอกไว้ในต้นคลิปว่าสเปรย์มีสารเคมีใช่ไหมคะ สารเคมีเนี่ยก็จะเป็นอันตราย เราต้องทิ้งในถังขยะอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ เราต้องทิ้งในถังขยะอันตราย ต่อมาเรามาดูในข้อที่2กันนะคะ ต่อมาในข้อที่2เด็กๆสังเกตภาพขยะที่อยู่ด้านบนนะคะ ว่าขยะที่อยู่ด้านบนทิ้งถูกถังถูกประเภทหรือไม่ค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะต้นคลิปที่คุณครูได้สอนไว้ โฟมต้องทิ้งที่ถังขยะอะไรคะ เก่งมากค่ะ ทิ้งในถังขยะทั่วไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้อที่3กันเลยค่ะ ในข้อที่3นี้นะคะ ก็เหมือนกับข้อที่1และข้อที่2ค่ะ ก็คือให้เด็กๆสังเกตภาพขยะที่อยู่ด้านบนค่ะ ให้เด็กๆดูนะคะว่าขยะชิ้นไหนที่ไม่ควรทิ้งในขยะที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบถูกหรือเปล่าเอ่ย กิ่งไม้หรือใบไม้นะคะ เราต้องทิ้งในถังขยะอินทรีย์ใช่ไหม เก่งมากเลยค่ะ ในวันนี้การเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะก็จบลงแล้วนะคะ การคัดแยกขยะจะช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง และช่วยประหยัดงบในการกำจัดขยะ และนำงบในส่วนนี้ไปพัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ จะช่วยเพิ่มรายได้ และลดทรัพยากรโลกในการผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง การแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีมากขึ้น ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เห็นไหมคะเด็กๆ การคัดแยกขยะนั้นมีข้อดีมากมายเลยใช่ไหมคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ